สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาได้มีสร้อยคออันใหม่ ประเพณียุคใหม่ให้เอากางเกงในแขวน เดินตามกรุงเทพ
ที่เป็นยาอ่อน
ขำเฮียอะไร
มัดผมจะกับหีหมา
มันทำอะไรนะฟิว
หีมึงอะเหรอ
มันเอาเกงในมัดติดกัน แล้วก็เอาไปคล้องคอ มันยอนไป ไอ้ทุเรศ
อย่าเสือก
เกงในใหม่
เออ
กูว่ากูบ้าแล้วนะกูนอนโป๊ถ่ายรูปนะบ้าโป๊ปี โอ้ยตามสบาย
นี่ค่ะแฟชั่นยุคใหม่
ยุคใหม่มันงอกนะ
ผู้ชายทำยิ่งดีเลยค่ะ นี่แบบนี้เลย
คน